สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตามนะครับวันนี้ก็ วัน ที่สิบหก ตุลาแล้วนะครับผมก็เลยมีหนังสือมาให้ดูให้เพื่อนๆดู สักหน่อยนะครับ นะฮะเพื่อ จะ ทำให้เพื่อนๆนะฮะ ที่ยังไม่มีตัวเลขนะครับ คิดหาตัวเลขได้นะครับ นี่ฮะผมจะให้ดูหนังสือตัวอย่างนี่ฮะนี่ฮะ คือสองอาจารย์เนี่ยนะฮะถ้าเขาชนกันละแล้วเขาจะมานะฮะ ห้าเขาชนกันที่ห้ากับสี่นี่นะฮะห้ากับสี่นะฮะ เขาให้สามห้าสองสี่ หนึ่งสี่ ห้าหกนะฮะ เขาชนกันที่ห้ากับสี่ ผมก็คิดว่า ห้ากับสี่เนี่ยจะต้องมาตัวหนึ่งนะฮะ จากสถิตินี่ เขามาบ่อยที่สุดเลย นะครับนะฮะ แล้วบังเอิญที่ว่าผมอ่ะ สี่สูตร มา สี่ตำราเนี่ย สี่ตัวมาหน่วยสิบบนนะฮะผมได้เขาชนกันที่สามกับแปดผมก็เลยคิดว่ามันน่า จะเอามาใส่กับสองตัวนี้ได้ นะครับ นะฮะก็จะเป็น ห้าสาม ห้าแปด นะครับเนี่ยเลขห้าตัวนี้แล้วก็เลขสี่ นะครับ ก็จะเป็น สามสี่ แปดสี่ เห็นไหมฮะ ส่วนเลขล่างนะฮะเนี่ย เหมือนกันถ้าเขาชนกันนะฮะส่วนมากเขาจะมานี่ฮะเขาให้ไว้ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หกสามสี่นะฮะนี่ฮะนี่ฮะเนี่ยของผมก็ คือหกตัวเนี้ย สี่ตำราเขาชนกันตัวเดียวเลยที่หก นะครับ ชนกันที่หกนะฮะ นะฮะที่หกผมก็คิดว่าจะเอามาผสมกันกับศูนย์กับสามนะฮะก็อาจจะเป็น ศูนย์หก ศูนย์ อาศูนย์หก ศูนย์หก สามหก อันนี้ผิดไปหน่อยนะครับ สามหก นะครับเดี๋ยวหันกล้องให้คงหน่อยนะครับสามหก นะฮะ แต่ทีนี้ว่า ตัวสามหกเนี่ย ผมมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรสูตรดับ นะฮะ นะฮะสูตรดับนะฮะแต่ก็ไม่ต้องเชื่อมากนักหรอกครับนะฮะ บางครั้งก็อาจจะดับไม่อยู่นะฮะ นะฮะแต่ สำหรับตัวผมน่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเขาน่าจะดับอยู่นะฮะ เขาดับไปที่สามหกหกสามเลย ครับ ตอนนี้ ผมลงโค้งสุดท้ายให้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเห็นก็คงจะต้องจำได้ข้างบนเนี่ยผมฟันไปที่ตัวนี้เลย อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับเพราะตัวนี้ยังต้องกลับตัว นะครับนะฮะ อ่ะส่วนด้านล่างผมฟันไปที่ตัวเดียวตัวเนี้ยตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ นะครับตัวนี้เลย ฝากเพื่อนๆพิจารณาดูด้วยนะครับ อ่าว่ากันไปตามตัวเลขนี้นะฮะไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรมีแต่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ